สูตรลับสำหรับผู้ป่วยโรคปอด หรือผู้ป่วยมะเร็งปอด ว่าทานอะไรถึงจะหยุดไอหรืออาการไอดีขึ้น ความลับนั้นก็คือเครื่องเทศของไทยเรานี่แหละครับ การเอาเครื่องเทศเข้าไปในร่างกายไม่ใช่เรื่องง่ายครับ จะให้ทานขมิ้นชันสดขมิ้นชันผง อบเชยยี่หร่าเอามาใส่ปากเราเลยเนี่ยมันทำไม่ได้หรอกใช่ไหมครับ ประสบการณ์แอดมินครับจะแนะนำในคลิปนี้ว่าเราสามารถผลักเครื่องเทศเหล่านี้เข้าไปในร่างกายได้อย่างไร ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้กันอย่าลืมกดหัวใจกดติดตาม คอมเมนต์ให้กำลังใจแอดมินและกด save เป็นวิดีโอส่วนตัวด้วยนะครับ จากศาสตร์ที่แอดมินศึกษาครับของดรทอมอู ดรทอมอูเชี่ยวชาญมากในเรื่องของโภชนาการบำบัดสำหรับผู้ป่วยโรคร้ายโดยเฉพาะผู้ป่วยโรคปอดครับ ในสูตรของน้ำปั่นผักมะเร็งปอด ท่านจะใส่เครื่องเทศ ซึ่งเครื่องเทศเหล่านี้จะมีฤทธิ์ร้อน และมีฤทธิ์ในการช่วยฟอกเลือดครับ และฤทธิ์ในการฟอกเลือด และฤทธิ์ร้อนเหล่านี้นะครับจะทำให้ผู้ป่วยโรคปอด หรือมะเร็งปอดไอน้อยลง หลักการนะครับคือการใส่เครื่องเทศเหล่านี้เข้าไปในน้ำปั่นผัก หรือสมูทตี้น้ำปั่นผักสำหรับผู้ป่วยครับ คุณจะใส่แอปเปิลเขียวแครอทบีทรูทมะเขือเทศจะใส่ผักอะไร แล้วแต่คุณเลยแล้วแต่สูตรที่คุณชอบ แต่สิ่งที่คุณจะต้องใส่เพื่อโฟกัสเรื่องของอาการไอจากโรคปอดคือขมิ้นชันสด ขมิ้นชันผงครับ ขมิ้นชันสดครับประมาณ หนึ่ง นิ้วก้อยเท่านี้ก็ได้นะครับ ขมิ้นชันผงครับประมาณ หนึ่ง ช้อนชา ยี่หร่าประมาณ หนึ่ง ช้อนชา อบเชยที่เป็นผงนะครับประมาณครึ่งช้อนชาก็ได้ครับ แล้วก็ขิงแก่หั่นแว่นประมาณสัก ห้าถึงสิบ แว่นครับ ทั้งหมดนี้ใส่ลงไปในน้ำปั่นสมูทตี้ของผู้ป่วยที่ทานอยู่แล้ว ฤทธิ์ร้อนของเครื่องเทศเหล่านี้ และสรรพคุณการฟอกเลือดจะช่วยให้ผู้ป่วยไอน้อยลง และผู้ป่วยจะมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนครับ เพราะเขาไอน้อยลง เขาจะเหนื่อยน้อยลง เขาจะหลับดีขึ้น เขาจะเจริญอาหาร การรักษาทุกอย่างมันก็จะดูง่ายไปหมดใช่ไหมครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยครับ ท่านใดอยากคุยกับแอดมินกลับไปที่หน้าโปรไฟล์กดเพิ่มเพื่อนได้เลย และถ้าอยากคุยกันแบบได้ยินเสียงนะครับ กดโทรหาแอดมินได้เลยนะครับ